สวัสดีค่ะ ทักทายกันหน่อยนะคะ หน้าคลิป ป้านวลก็ตอนนี้ติดเขียนนิยายให้กับทาง Meb นะคะ ยังอ่านไม่เสร็จแต่ก็พยายามเร่งให้เสร็จอยู่ ก็เลยมาคุยกันหน่อยว่าเนี่ยป้านวลก็อยากจะลงเป็นคลิปสั้นๆ คลิปละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จากที่เคยเขียน สอง ตอนก็อาจจะขยายเป็น สามถึงสี่ ตอนแล้วก็จบ เพื่อที่จะได้ไม่หายไปจากทางช่องเหมือนที่เคยหายเนาะ ก็อยากจะบอกทุกคนค่ะว่านิยายทั้งหมดที่ป้านวลแต่งขึ้นมานะคะ เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งนะคะ ไม่มีเรื่องราวเค้าโครงความเป็นจริงแต่อย่างใดนะคะ แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงสนุกสนานในการฟัง แล้วป้านวลก็พยายามสอดแทรกแง่แง่คิดบางอย่างที่เป็นในส่วนของป้านวลเนี่ย ถ้าหากมีตรงจุดไหนที่บกพร่องผิดพลาด ทั้งแนวความคิดแล้วก็ฉากใดๆก็ตามก็อภัยให้กันด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่าแต่ว่าหากมีบางสิ่งบางอย่างที่ป้านวลต้องการสื่อออกไปแล้วมีท่านที่ฟังเนี่ยสามารถเข้าใจถึงสิ่งที่ป้านวลอยากสื่อไปได้ป้านวลก็ดีใจค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังผลงานของป้านวลและยังติดตามกันมาโดยตลอด เราไปรับฟังฤาสวรรค์อยากให้ข้าเป็นฮูหยินตอนที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ นิยายเรื่องนี้ของป้านวลนะคะ เป็นนิยายเสียงรักข้ามภพค่ะ มีชื่อเรื่องว่า ฤาสวรรค์อยากให้ข้าเป็นฮูหยินค่ะ ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะคะ นิยายเรื่องนี้แต่งและพากย์เสียงโดยป้านวลชวนฟัง ตัวละครเนื้อเรื่องและสถานที่ล้วนถูกสมมุติขึ้นมาทั้งหมดค่ะ ไม่มีตัวตนจริงแต่อย่างใดนะคะ ป้านวลแต่งขึ้นเพื่อให้ความบันเทิงแก่ผู้ฟังเท่านั้น หากมีตรงจุดไหนที่บกพร่องผิดพลาดไม่ตรงใจท่านผู้ฟังป้านวลก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เราไปรับฟังฤาสวรรค์อยากให้ข้าเป็นฮูหยินตอนที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ ปานชนก สาวหล่อที่วัยเกือบจะกลางคนแล้ว เธอเป็นทายาทคนเดียวของมหาเศรษฐีในวงการอสังหาริมทรัพย์ของเมืองไทย อายุอานามของเธอก็แค่ห้าสิบหย่อนๆเท่านั้นเอง แต่สำหรับปานชนก เรื่องอายุไม่ใช่ปัญหา ทุกวันนี้เธอไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองนั้นแก่ลงทุกวัน เธอรู้สึกว่าตัวเธอเองนั้นมีความกระชุ่มกระชวยอยู่ตลอดเวลา ก็ทอมสาวที่ทั้งเท่ ทั้งรวย และดูดีอย่างเธอ จะว่าไปแล้วก็หายากอยู่นะ ถึงจะเป็นทอม แต่ก็ไม่ใช่ว่าเธอจะเป็นคนไม่ดูแลตัวเอง ตรงกันข้าม ปานชนกกลับดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เหตุผลก็เพราะความดูดีนี่แหละ ที่จะทำให้เธอเป็นที่ดึงดูดบรรดาดี้สาวๆวัยขบเพาะ ที่ดาหน้าเข้ามาให้เธอเลือกควงอย่างไม่ซ้ำหน้า และเธอเองก็ชอบอะไรๆแบบนี้เสียด้วย ไอ้การบริหารเสน่ห์กับสาวๆแบบนี้ มันแทบจะเป็นความสุขที่เธอไม่เคยปล่อยให้ขาดหายตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเธอ และที่สำคัญ เธอไม่เคยใช้ชีวิตคู่ หรือคิดที่จะลงเอยกับสาวดีคนไหนอย่างจริงจังสักราย หลังจากที่เธอผิดหวังจากรักครั้งแรก ปานชนกเกิดมาในครอบครัวที่พ่อเป็นคนเจ้าชู้ และแม่ของเธอต้องได้รับความทุกข์ใจกับปัญหานี้อย่างมาก ปานชนกมองว่าผู้ชายให้ค่ากับตัวเองมากกว่าผู้หญิง ทำให้เธอรู้สึกว่าอะไรที่ผู้ชายทำได้เธอก็ทำได้เช่นกัน นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เธอมีความทะเยอทะยาน และพัฒนาตัวเองให้เป็นคนเก่งในทุกๆด้าน และเธอก็ทำมันออกมาได้เป็นอย่างดีเสียด้วย จนวันหนึ่ง ชีวิตคู่ของพ่อกับแม่ก็มาถึงทางตัน พ่อกับแม่ของเธอเลิกราหย่าร้างกัน ทรัพย์สินที่มีทั้งหมดก็ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน แม่ซึ่งไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการบริหารงานใดๆในบริษัทของพ่อ กับเธอซึ่งเป็นลูกที่อยู่ข้างแม่มาตลอด ก็ต้องคิดเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่างขึ้นมา ปานชนกไม่ลังเลใจเลยที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เช่นเดียวกันกับพ่อ เงินส่วนแบ่งที่ได้มาไม่ได้น้อยจนไม่สามารถที่จะทำได้ เพียงแต่การทำธุรกิจนี้จะต้องใช้เงินเป็นก้อนในการลงทุน เธอเลือกทำจากการซื้อที่ดินจากชานเมืองที่ยังราคาไม่สูงมากนัก และไม่ไกลออกไปจากตัวเมืองมากด้วย แล้วนำมาตัดแบ่งออกขายเป็นแปลงๆ แปลงละหนึ่งร้อยตารางวาบ้าง หกสิบตารางวาบ้าง รวมถึงพัฒนาที่ดินตรงนั้นให้เป็นพื้นที่ที่สาธารณูปโภคเข้าถึง เพื่อขายให้กับคนที่พอมีฐานะที่จะซื้อเก็บเป็นบ้านพักในวัยเกษียณ และมีความฝันอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติที่เรียบง่าย โครงการแรกที่เธอทำได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เธอได้กำไรจากโครงการนี้เป็นตัวเลขเฉียดๆเจ็ดหลัก ความมั่นใจเริ่มมามากขึ้น เธอคิดโครงการต่อๆไป และสร้างฝันของเธอต่อไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้จักนิยามของคำว่าเหน็ดเหนื่อย เธอรู้สึกท้าทายที่เห็นว่าตัวเงินในบัญชีของเธอและแม่เพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน นั่นเป็นชีวิตของเธอในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น นอกจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เธอทำได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว เธอก็ยังแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆ รวมถึงการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อีกด้วย ปานชนกเลือกลงทุนในหุ้นตัวหลักๆที่เธอมองแล้วว่ามีความมั่นคง นั่นเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ทำให้เงินในบัญชีของเธองอกเงยเพิ่มขึ้นมาอีกได้ แม่ของเธอภูมิใจในตัวเธอมาก เธอเองก็ภูมิใจในตัวเองมากเช่นกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เรียนจบ จนถึงช่วงที่เธอต้องทำงานอย่างหนักมาจนถึงอายุ สามสิบเก้า ปี เธอไม่เคยนึกเคยคิดถึงเรื่องการมีชีวิตคู่เลย เพราะเธอไม่เชื่อในเรื่องของความรัก เธอเคยเห็นแม่ที่ต้องท้อแท้กับชีวิตเพราะการมีความรักเป็นต้นเหตุ เธอไม่ปรารถนาที่จะเป็นแบบนั้น ปานชนกรู้สึกเพียงว่าเธอมีความสุขกับการประสบความสำเร็จในชีวิต แต่นั่นอาจเป็นการตั้งปราการกำแพงจากความรู้สึกด้านในของเธอเองก็ได้ จวบจนวันหนึ่ง เธอได้มีโอกาสร่วมงานกับนักธุรกิจสาวคนหนึ่งที่เก่ง สวยและอ่อนหวาน เธอก็เริ่มหลงรักเด็กสาวคนนั้น แต่ความรักครั้งแรกของเธอก็สร้างความผิดหวังให้เธออยู่ดี แม้ว่าคนที่เธอเลือกที่จะรักจะไม่ใช่ผู้ชายก็ตาม แต่ปานชนกก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดรักแรกของเธอ เป็นเพราะคนที่เธอรักเองก็ยังไม่เคยรู้เลยว่า ตัวเองถูกใครบางคนแอบรักเข้าให้แล้ว ปานชนกกระทำตนเป็นเพียงพี่สาวคนสนิท ที่คอยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเธอคนนั้น เป็นพี่ที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี และเป็นที่ปรึกษาที่ดี และมันก็เป็นได้แค่นั้นจริงๆ สองปีผ่านไปที่ได้ใกล้ชิดสาวในฝัน จนวันหนึ่ง น้องรักก็มาปรึกษาปัญหาหัวใจว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาอยากสานสัมพันธ์กับเธอ ที่ปรึกษาที่ดีอย่างปานชนก ก็ไม่เอ่ยปากห้ามปรามอะไรในการคบหากัน ระหว่างน้องสาวสุดที่รักของเธอ กับผู้ชายที่เธออยากจะให้สมญานามเขาเหลือเกินว่า เสี้ยนหนามของหัวใจ เธอพยายามบอกกับตัวเองว่า อย่างไรเสีย สักวันความใกล้ชิดของเธอและน้องสาวต่างสายเลือดที่เธอรักที่สุดคนนี้ อาจแปรเปลี่ยนเป็นความรักฉันชู้สาวได้ ปานชนกตระหนักดีว่า ความรักแบบผู้หญิงกับผู้หญิงแบบที่เธอเป็น ในสังคมเองก็ยังถือเป็นเรื่องไม่ปกติอยู่ดี เธอจึงเลือกที่จะไม่บอกความรู้สึกในใจของเธอ ให้น้องคนนั้นได้รู้ ขอเลือกใช้วิธีเอาความใกล้ชิด กระชับความผูกพันทางใจ ทำให้น้องคนนั้นค่อยๆซึมซับถึงความรักที่เธอมีให้ จนหญิงสาวรับรู้ได้ถึงความรู้สึกพิเศษของเธอ และแพ้ใจเธอในที่สุด อีกอย่าง เธอเชื่อว่าผู้ชายคนที่เธอแอบเรียกเขาว่าเสี้ยนหนามหัวใจนั้น จะต้องเผยท่าแท้ออกมาสักวัน เรื่องแรกเลย ผู้ชายทั่วไป ความเจ้าชู้มักจะเป็นเหตุ หรือบางทีอาจเป็นนิสัยส่วนตัวบางอย่างที่ไม่น่ารัก เธอก็อาจจะเอาโอกาสนี้แหละ เข้าไปปลอบใจน้องสาวที่ต้องพบกับอุปสรรคหัวใจ ทำให้จิตใจของเธอคนนั้นต้องทุกข์ตรมอ่อนไหว และเธอจะเข้าไปเป็นกำลังใจคลายทุกข์ให้กับน้องสาวสุดที่รักเสียเอง คิดแบบนี้ก็สบายใจไปแปดอย่าง <laughs> แต่แล้ว จนแล้วจนรอด สถานการณ์จำลองที่เธอวาดไว้ ไม่เคยเกิดขึ้นจริง การกลับกลายว่า ความรักครั้งนี้ของน้องสาวสุดที่รักของเธอ เป็นความรักที่หวานชื่น จนเธอต้องทำใจ สองปีผ่านไป ทั้งสองคนก็ประกาศแต่งงานกันอย่างเป็นทางการ รวมเวลาที่เธอมโนไปเองก็สี่ปีกว่าๆความเสียใจครั้งนี้ทำเอาเธอเป๋ไปพักใหญ่ แต่ก็อย่างที่บอก เธอไม่ชอบสภาวะความผิดหวังและท้อแท้อย่างที่แม่เคยเป็น ปานชนกตัดสินใจสลัดความทุกข์นั้นออกไปจากอกอย่างรวดเร็ว ไม่มีฟอร์มที่จะต้องเสีย เพราะไม่เคยมีใครได้เคยล่วงรู้ความในใจของเธอ มีแต่เธอเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเองนั้นอกหักกลัดหนองเพียงไร และนี่เป็นอีกครั้งที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอ เธอตัดสินใจบอกกับแม่ว่า เธอรักเธอชอบเพศเดียวกัน แม่จ้องหน้าเธอเหมือนค้นหาคำตอบอะไรสักอย่าง แต่แล้วท่านก็หัวเราะแล้วกอดเธอไว้ เป็นอะไรก็เป็นเธอลูก ถ้าลูกมีความสุข ที่แม่รู้ก็คือ ตลอดมา ลูกรักแม่ และเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆแม่มาโดยตลอด ทั้งเรื่องเรียน เรื่องการเรื่องงาน อะไรก็ตาม หนูไม่เคยทำให้แม่ต้องทุกข์ ความรักความจริงใจน่ะ มันไม่ได้จำกัดกันที่เพศหรอกนะ แต่แม่ก็อยากจะขอ อย่าทำให้ใครต้องทุกข์ใจ เพราะความรักของลูกจะได้ไหม ลูกจงดูแม่เป็นตัวอย่าง ลูกจะรักใคร ลูกจงเป็นความสุขของเขา และจงรักในสิ่งที่เขาเป็น เพราะนั่นจะทำให้ลูกของแม่ ไม่ต้องทุกข์อีก อีกอย่าง แม่ไม่รู้ว่าที่ลูกต้องเป็นแบบนี้ มันเป็นเรื่องของจิตใจที่ลูกกดดันจากเรื่องของพ่อของแม่ หรือเรื่องฮอร์โมนกับสารเคมีในสมองหรอกนะ อันนี้แม่ก็แค่เคยอ่านมา แต่ที่แม่อยากจะบอกก็คือ เรื่องของพ่อ ลูกก็อย่าไปถือโทษโกรธอะไรพ่อเลย แม่ไม่ได้โกรธอะไรเขาแล้ว ทุกวันนี้แม่มีความสุขดี คนเราบางทีบางอย่างมันก็เป็นเรื่องของกรรมนะ เรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้น บางทีเราก็หลีกเลี่ยงมันไม่ได้ แต่เราจัดการใจของเราที่จะให้เป็นสุขเป็นทุกข์กับมันได้ ปานชนกมองหน้าแม่อย่างประหลาดใจ เธอมัวแต่ไปทุกข์โศกกับเรื่องของตัวเอง จนไม่ได้ดูถึงความเปลี่ยนแปลงของคนรอบข้างของเธอเลย และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น คนคนนั้นก็คือแม่ของเธอเอง วันนี้แม่ของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แม่ไม่มีน้ำตาอีกแล้ว มีแต่รอยยิ้มกับหน้าตาที่ผ่องใส เปลี่ยนไปจากเดิมราวกับหน้ามือเป็นหลังมือ เธอดีใจกับแม่จริงๆ ใช่ เธอจะไม่ทำให้ใครต้องมาทุกข์ใจเพราะรักเธอ และเธอจะไม่ยอมทุกข์ใจเพราะความรักอีกแล้ว ต่อไปนี้ เธอจะใช้เงินที่เธอมีอยู่มากมาย เพื่อซื้อความรักและความเอาใจใส่ ไม่สิ ความรักซื้อไม่ได้หรอก แต่เธอจะเอาเงินที่เธอมีอยู่มากมาย เพื่อซื้อความสุขกายสุขใจให้กับตัวเองต่างหาก ชีวิตที่ผ่านมา หาเงินหาทองมากองไว้มากมายแล้ว ต่อไปนี้ก็จะขอดูแลแม่ให้ดีที่สุด กับหาความสุขให้กายกับใจของตัวเอง ชีวิตของสาวทอมเจ้าเสน่ห์ที่ยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ก็เริ่มต้นตอนที่เธออายุเข้าปีที่ สี่สิบสาม นี่เอง สองปีมานี่ ปานชนกรายล้อมไปด้วยสาวๆไม่ซ้ำหน้า ที่ต้องการเข้ามาเพื่อรับผลประโยชน์จากเธอ และเธอก็พอใจที่จะจ่ายตามที่เห็นสมควร ใครก็ตามที่ดูเป็นคนจริงจังกับความรัก เธอไม่เคยคิดจะเฉียดไกลเข้าไปใกล้ เธอขอเลือกในสิ่งที่เธอมีความสุขจะดีกว่า เพราะเธอจะยึดคำที่เคยบอกแม่ไว้อย่างมั่นคง ขณะที่ชีวิตของปานชนกกำลังดำเนินไปกับการมีความสุขในแบบที่ตัวเองเลือก แต่แล้ววันหนึ่ง โชคชะตาก็กลับเล่นตลกกับชีวิตของสาวทอมวัยเกือบจะเข้ากลางคนเสียอย่างนั้น รถเก๋งสปอร์ตที่เธอขับพาดี้สาวไปเที่ยวต่างจังหวัด เกิดอุบัติเหตุเสียหลักตกลงคูน้ำข้างทาง ทำให้เธอและสาวดี้คนนั้นเสียชีวิตอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าความตายมันจะใกล้ตัวคนเรามากขนาดนี้ ความตายที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะมาถึงตัวเราเมื่อไร ปานชนกรู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อถูกชายแปลกหน้าสองคน พาตัวมายังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีชายร่างใหญ่ รูปร่างหน้าตาน่าเกรงขาม นั่งเป็นประธานอยู่กลางห้อง ที่พื้นมีผู้คนทั้งชายหญิงเด็กเล็ก นั่งเรียงรายเป็นแถวกันอยู่มากมาย ตายแล้วว่า ที่นี่มันแปลกๆอยู่นะ คุ้นๆกับบรรยากาศที่เธอเคยฟังมาจากบางคลิปใน YouTube เกี่ยวกับคนตายแล้วฟื้น ชายสองคนพาเธอไปต่อแถวเพื่อเข้ารับการไต่ถามสอบสวนจากชายร่างใหญ่ที่ดูมีอำนาจน่าเกรงขามผู้นั้น อย่าบอกนะ ว่าท่านที่อยู่ตรงหน้าเธอตอนนี้ ก็คือท่านพญายมราช งั้นนี่เธอก็ตายแล้วนะสิ แล้วแม่ของเธอล่ะ ถ้าเธอตาย ท่านจะเสียใจมากขนาดไหน ปีนี้ ท่านก็อายุปาเข้าไปเจ็ดสิบกว่าแล้ว ต่อจากนี้ไป ถ้าท่านไม่มีเธอแล้ว ท่านจะมีชีวิตอยู่ยังไง ปานชนกนั่งรอคิวผ่านไปสักระยะหนึ่ง ก็ถึงเวลาที่เธอจะต้องได้รับการไต่สวนจากท่านบ้างแล้ว ด้วยความกระวนกระวายใจ หญิงสาวก้าวเข้าไปยืนต่อหน้าผู้มีอำนาจมากที่สุดในที่แห่งนั้น ตั้งใจจะขอชีวิต ก็เธอเคยอ่านเคยฟังมาว่า บางรายที่ตายแล้วฟื้นยังมีเลย เธออาจจะขอความเมตตาจากท่านบ้างก็ได้ ยืนอยู่ทำไม นั่งลงสิ หน้าตาคุณลุงท่านนั้นดุ แต่กระแสเสียงกลับเต็มไปด้วยความมีเมตตา คุณลุงเจ้าขา นี่หนู เออ ก็ไม่หนูแล้วนะ อายุสี่สิบห้าเนี่ย ปานชนกนึกอายุตัวเองได้ หันไปมองรอบๆตัว มีทั้งวัยรุ่นและเด็กๆ นั่งอยู่ในที่นั้นด้วย เธอก็รีบเปลี่ยนสรรพนามด้วยความอาย เออ ข้าพเจ้าตายแล้วเหรอคะ ใช่ เจ้าตายแล้ว ไม่อยากเชื่อเลย ปานชนกสะบัดหัวตัวเองแรงๆหลายครั้ง หญิงสาวอยากตื่นจากความฝันร้ายนี่เสียที แต่สะบัดแรงจนหัวโยกหัวคลอนเท่าไหร่ ชายผู้นั้นและบรรยากาศรอบข้างตัวเธอก็ยังอยู่เช่นเดิม ข้าพเจ้ายังไม่อยากตายค่ะ ถ้าข้าพเจ้าต้องตาย ไม่รู้ว่าแม่จะมีชีวิตอยู่ยังไง ตอนนี้สิ่งเดียวที่เธอคิดถึง ก็คือแม่ของเธอเท่านั้น แม่ที่รักและดูแลเธอมาตลอดชีวิต ไม่มีใครอยู่ไม่ได้ เพราะขาดใครหรอกนะ ท่านลุงเอ่ยกับเธอ แล้วหันไปพูดกับบริวารของท่าน ชายสองคนที่พาเธอมา เจ้าชื่ออะไร เธอบอกชื่อนามสกุลของเธอไปตามที่ท่านถาม อะไรนะ ท่านลุงทำหน้าตกใจ แล้วหันไปมองชายทั้งสองที่เป็นบริวารของท่าน หน้าตาที่เคยใจดี กลับดูดุอย่างเห็นได้ชัด รู้แล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ชายทั้งสองแสดงอาการเลิกลัก เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้สี่สิบห้าค่ะ เกิดความผิดพลาดบางอย่าง ข้าไม่อยากอธิบายอะไรมาก เอาเป็นว่ารีบเอาผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่ร่างของเจ้าตัวเขา เจ้าเองได้สิ่งที่เจ้าร้องขอบัดเดี๋ยวนี้ กลับไปสร้างคุณงามความดีมากๆ ดูแลแม่ของเจ้าให้ดีล่ะ อย่าประมาทในการใช้ชีวิตอีก ปานชนกก้มลงกราบท่านลุงปลกปลก แม้จะไม่เข้าใจในสถานการณ์ตรงหน้าดีนัก แต่เธอก็ยังดีใจที่จะได้กลับไปยังแดนมนุษย์อีกครั้ง กลับไปคราวนี้ เธอจะดูแลแม่อย่างดีที่สุด ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะท่านลุง ข้าพเจ้าจะจำคำท่านลุงไว้ ข้าพเจ้าจะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตอีกเจ้าค่ะ พวกเจ้ารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทันการ และแล้วถ้อยคำสุดท้ายของท่านลุงก็เป็นจริง เมื่อเธอลงไปถึงโลกมนุษย์ ร่างของเธอก็ถูกเผาตามประเพณีไปเรียบร้อยแล้ว เธอไปถึงบริเวณหน้างานศพของตัวเอง เห็นควันไฟสีดำพุ่งขึ้นออกจากปล่อง ข้าทั้งสองขอโทษ ไม่ทันการจริงๆ ร่างของเจ้าถูกทำลายเสียแล้ว ความหวังทั้งหมดพังทลาย จริงๆแล้วดวงวิญญาณที่ข้าทั้งสองจะต้องไปรับ คือผู้หญิงคนนั้นที่เดินทางไปกับเจ้าต่างหาก งั้น ตอนนี้พอจะแก้ไขสถานการณ์อะไรได้บ้างคะ คงยาก จิตของผู้หญิงคนนั้นเข้าร่างตัวเองได้แล้ว แต่เจ้าอาจต้องกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาสิ้นอายุไข ข้าพเจ้าไม่อยากเร่ร่อนเจ้าค่ะ ตอนนี้เรื่องจะกลับไปหาแม่ คงไม่มีทางอีกแล้ว ขออนุญาตไปหาคุณแม่หน่อยได้ไหมคะ ชายทั้งสองพยักหน้ารับคำขอของเธอ สักพัก ร่างโปร่งแสงของปานชนกก็มายืนอยู่ข้างๆกับแม่ของเธอ โดยที่ท่านเองก็ไม่รู้ตัว ปานชนกเพิ่งรู้ว่า ทุกวันนี้แม่ของเธอเข้มแข็งมากเหลือเกิน สองดวงตาของท่านไม่มีน้ำตาเลย มีแต่ดวงตาที่มุ่งมั่นถึงอะไรบางอย่าง แม่มองไปบนฟ้าแล้วพูดคนเดียว ควันไฟจากเมรุที่ร่างเธอถูกเผาลอยไปบนฟ้าเช่นกัน แม่เชื่อว่าลูกของแม่ จะได้ไปอยู่บนสวรรค์ เพราะลูกเป็นลูกกตัญญูและไม่เคยคิดไม่ดีกับใคร ไม่ต้องห่วงแม่และอะไรทั้งนั้น แม่อยู่ได้ อยู่บนนั้นให้สบายเถอะนะลูกนะ ปานชนกถลันเข้าไปกอดแม่ นิกายละเอียดของเธอ ไม่ทำให้แม่รู้สึกอะไรได้เลย หญิงสาวหอมเบาๆที่แก้มของแม่เธอ อย่างน้อย เธอก็เบาใจที่รู้ว่าแม่ของเธอเข้มแข็งมากขนาดนี้ เรื่องเงินทองการใช้ชีวิตของแม่ เธอคงไม่ต้องเป็นห่วงอะไร เงินทั้งหมดที่มีอยู่ แม่ใช้ได้จนตลอดชีวิตของท่าน เธอแน่ใจ ยังดีที่พักหลัง สุขภาพของท่านแข็งแรงดีอีกด้วย แต่เธอนี่สิ แม่คงไม่มีทางรู้ว่า เธอในตอนนี้ไม่ได้อยู่บนสวรรค์อย่างที่แม่คิด และบางที เธออาจจะต้องกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนไปเสียอีก จบตอนที่หนึ่งของฤาสวรรค์อยากให้ข้าเป็นฮูหยินค่ะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการกดติดตามนะคะสำหรับท่านที่ชอบการเขียนนิยายของป้านวลก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงตอนต่อไป หรือเรื่องต่อไปจากทางช่องของเราได้ค่ะ วันนี้ป้านวลก็ขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ